สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพามาพบกับรายการ
เจ้านายจ๋าหนูมือลั่น
<laughs> รายการที่พาทุกคนไปถ่ายรูปไปรีวิวอุปกรณ์ถ่ายรูปไปสอนวิธีการแต่งภาพนะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ ครับโอเคครับวันนี้จริงๆแล้วเราจะพาทุกคนมา รีวิวแกะกล่องพร้อมกับการใช้งาน 2 วัน 1 คืนนะครับ กับเลนส์ Nikkor 40 มิล f2 นะครับเลนส์ตัวใหม่ของ Nikon ซึ่งประกาศขายไปประมาณกลางเดือนตุลาผมจำวันที่แน่นอนไม่ได้ครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า สั่งไปประมาณตอนเดือนกลางเดือนตุลาก็จริงเปิดตัว แต่ว่า ของขาดตลาดมาก เพราะว่า น่าจะเป็นที่คนสั่งจองกันเยอะนะครับ ผมมาได้ล็อตที่ 2 ที่เขา ชิปปิ้งเข้ามานะครับ ก็คือไปปลายเดือนตุลาแล้วตอนนี้ความจริงกล่อง ของไอตัว เลนส์นะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือหนึ่ง จะมีเลนส์นะครับ นี่ พันที่กันรอยมา นี่ครับ Nikkor 40 f2 นะครับ นี่นะครับSerial number ว่า Nikkor ดูโฟกัส ตัว front cap
ไหนเอ่ย
นะครับนี่ front cap
เข้าแสงนิดนึง
ว่า Nikon
อ่า
rear cap เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะบอกไปด้วย แล้วก็ข้างในจะไม่มี hood แถมมา hood ที่ใส่หน้าเลนส์ไม่มี hood แล้วก็ มีคู่มือ ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้ แกะอ่านอยู่แล้ว แล้วก็ มีสติ๊กเกอร์ Z Series ส่วนตัวนี้มันจะไม่มีถุงมาให้นะ ปกติถ้าสมมุติว่าเลนส์บางตัวมันจะมีถุงผ้ามาให้ เป็นถุงกำมะหยี่ แต่อันนี้ไม่มีเลย เพราะว่าเป็นเลนส์ราคาดูถูกและ ราคาถูกนะ เป็นเลนส์ราคาถูกและดีนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ ส่วน
ถูก
ฟิลเตอร์จะอยู่ที่ 52 มิล อันนี้เป็นฟิลเตอร์กันรอยเฉยๆนะครับ ฟิลเตอร์กันรอยเฉยๆ ซึ่งซื้อมาใส่ด้วยก็ได้ แต่ว่า ข้อเสียของมันหน่อยนึง ถ้าผมแนะนำเรื่องฟิลเตอร์คือ ถ้าเวลาเราไปถ่ายย้อนแสงใส่ตอนถ่ายย้อนแสงหรือถ่าย bokeh เนี่ย มันจะเกิดจุดสะท้อนสีเขียวๆขึ้นมา ก็ตอนถ้าเกิดปัญหานั้นก็ควรจะถอดออกนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ่ายเป็นแสงปกติธรรมดาตอนกลางวันเนี่ย ใส่ด้วยก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีการเกิดแสงสะท้อนขึ้น แต่ว่ามันเป็นฟิลเตอร์ไว้กันเลนส์
เป็นรอย
เป็นรอยข้างหน้าเลนส์ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงตอนเย็นแล้ว เราจะมาดูกันว่า เวลาเราถ่ายในแสงช่วงตอนเย็น แล้ว มันเก็บแสงดีไหม แล้วก็ bokeh ดีไหมนะครับ ดูครับ ตรงนู้นครับ เห็นไหมครับ bokeh จะดีไหม bokeh นะครับ พูดถึงสเปคเอาไว้โม้ให้คนอื่นฟังก่อนก็คือสเปคเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้เป็นเลนส์ FX format นะครับ ก็คือใช้กับพวกกล้อง full frame แต่ว่าถ้าเป็นกล้องไม่ full frame เป็น DX format ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะถูก crop ลดทอนอะไรก็ว่าไป ส่วนจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีใบเบสทั้งหมด 9 ใบ แต่ว่าเลนส์ตัวเนี้ยเขาเน้นเลยว่า bokeh จะเป็นวงกลม bokeh หรือ bokeh เนี่ยเวลาเราถ่ายก็คือเหมือนเราถ่ายภาพหลุดโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหลังจะเป็นไฟอยู่เงี้ยมันก็จะเห็นเป็นดวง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 เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยมองหันไปหาแสงนะ ส่วนสเปคที่ 2 ก็คือ F มันจะอยู่ที่ f2 นะ f2 ก็คือมันจะถ่ายในที่ที่แสงน้อยได้ดี ก็คือรูรับแสงมันกว้างสุดอยู่ที่ 2 คนที่ชอบถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าข้างหน้าชัดเนี่ยข้างหลังละลายเงี้ยคนชอบแบบหลังละลายแบบเนี้ยก็จะชอบเลนส์ตัวนี้นะ 1 2ใบมะพร้าวอาจจะเป็นติ่งไงแต่ก็สวยอ่ะอันนี้ถ้าอันนี้มันต้องมีแดดลงมาที่หน้าเราก่อนแบบนี้มันจะไม่เข้ากันส่วนที่ 3 ก็คือข้างในอันนี้มันจะอยู่ข้างในละเลนส์มันจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ชิ้น แล้วก็จะเป็นเลนส์ Spherical lens นี่ Spherical lens ก็จะเป็นเลนส์ของทางนิคอนนะ จะเป็นการ coating แบบพิเศษอะไรของเขาก็คือช่วยให้ลดในการแสงกระเจิงหรือว่าลดจุดตกโฟกัสอะไรประมาณนี้แหละ ส่วนข้างในอีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้มอเตอร์ STM หรือ Stepping Motor นะครับ จะเป็นมอเตอร์ที่ใช้เกี่ยวกับพวกเลนส์เนี่ย Z Series ทุกอันจะเป็น Stepping Motor แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเป็นเลนส์ IL สมัยโบราณเนี่ยก็จะเป็น SWM ซึ่งตัวเนี้ยเสียงมันจะเข้าตัวกล้อง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นเลนส์นิคอนตัวรุ่นใหม่ที่ใช้กับพวกเซตไอ้กล้องนิคอน Z6 Z7 หรือ Z ต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นการถ่ายวิดีโอด้วย เลนส์พวกนี้ก็จะใช้ STM Motor ซึ่งเป็น standard อยู่แล้วก็คือเสียงไม่เข้าวิดีโอแน่นอนเนาะ แล้วเลนส์ตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่มี VR ในตัวก็คือ Vibration Reduction ก็คือไอตัวกันสั่นนะครับ เพราะว่าจะใช้ตัวกันสั่นของทางกล้องเองก็คือกล้องพวก Z6 Z7 อย่างเงี้ยมันจะมีตัวกันสั่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลาถ่ายกลางคืนในที่แสงน้อย จะภาพเบลอก็คือ shutter speed ประมาณ 60 100 อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งเราลองไปถ่ายมาแล้ว อันนี้คือสเปคเอาไว้โม้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เวลาใส่ออกมาให้ดูภาพรวมเป็นอย่างนี้ ดูทั้งกล้องเลย ชัดอยู่ไหมจ๊ะ ชัดอยู่ไหมจ๊ะที่รัก
ชัดจ้ะ
โอเค นี่นะ ใส่แล้วมันจะดูแบบนี้ มันจะไม่ดูเท่บึกบึนเท่าไหร่ ถ้าจะเป็นพวกเลนส์พวกตระกูลใหญ่อะ พวกหลัก 20,000 30,000 ขึ้นไปมันจะใส่แล้วมันดูบึกบึนอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเลนส์แบบเด็กๆน่ารักน่ารักเอาไว้ห้อยคอหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำหนักเลนส์คือเบามาก ถ้าจำไม่ผิดประมาณ100กว่ากรัม170กรัมหรือประมาณนี้แหละก็คือเอาไว้ เหมือนราวๆกล้องไอ้มือถือของเราเนี่ยน้ำหนักนะ โอเค เวลาใส่แล้วสเปคคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้แกะกล่องให้ทุกคนทุกท่านได้ดูกันนะครับต้องบอกกันนะว่าราคาตัวนี้อยู่ที่ 8,790 บาทนะครับ ถ้าทำไมผมถึงว่าต้องมาโฆษณาหรือต้องมาซื้อเลนส์ตัวนี้ก็คือเพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยเป็นเลนส์น่าจะถูกที่สุดในตระกูลของ Nikon S-Line แล้วก็คือเป็น เลนส์ที่ใช้กับตัว mirrorless ของ Nikon ที่ออกมา เพราะว่า เลนส์ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ 8,790 บาทก็จริง แต่ว่าเลนส์ที่อยู่ในช่วง normal เหมือนกันอย่างเช่น 50 f 1.8 อย่างเงี้ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 22,500 นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มี 50 f 1.2 อีก ซึ่งอยู่ที่ 69,000 บาท
อือหือ
อันนี้มันบ้าบอไปแล้วก็ถือว่าถูกที่สุดแล้ว
ถือว่า
มีรุ่นพี่มันอีกตัวหนึ่งที่ออกมาพร้อมกันคือ 28 มิล f 2.8 ซึ่งจะเป็น kit ของตัว zfc อันนั้นตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาท
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนนะคะ มาลองใช้เลนส์นะคะ เลนส์อะไรนะ
40 มิล f2 นะครับ
กับกล้องถ่ายรูปนิคอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปลองถ่ายวิดีโอกันนะคะ ที่คาเฟ่นะคะเมสไซบีชนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปกันค่ะ
ครับ นี่ครับเพื่อนๆ มุมมองก็จะประมาณนี้ ของเลนส์ 40 มิล f2 นะครับ อันนี้ผมถ่ายด้วย การใช้มือ ถือกล้องอย่างเดียวนะครับ มันก็จะใช้การสั่นของไอ้ตัวกล้องโดยตรงอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ สำหรับมุมมอง 40 มิลก็จะได้ประมาณนี้จะรู้สึกไม่อึดอัด เหมือน 50 มิลเท่าไหร่นะครับ ก็พอ ใช้ในการถ่าย vlog ได้สวยงามนะครับผม
เอานะคะ มาทะเลต้องมาทำอะไรคะ มากินเลยค่ะ กินปู เรากินปูไปแล้วเนาะ กินอาหารทะเลไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะมากินคาเฟ่ เกี่ยวไหม แต่คราวนี้คาเฟ่นะคะ มาทะเลทั้งทีนะคะ ต้องไปคาเฟ่ที่มันติดกับทะเลเนาะ ตอนแรกว่า
นี่คาเฟ่อะไรชื่ออะไรต้องบอกก่อน
ก็เมสไซบีชไงค่ะ ซึ่งเมสไซเนี่ยจริงๆเมสไซเนี่ยเป็นชื่อร้านอาหารเนาะ แล้วเราเคยมาด้วยนะ แต่รอบนี้ที่เรา search หาเนี่ย เขามีคาเฟ่ด้วย ก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกันเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ซึ่งเราจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเห็นคนเยอะนะ
ก็ต้องรอลุ้นนะใช่ ต้องเป็นกำลังใจให้เราเนี่ย เพราะว่า ลักษณะของคาเฟ่เขาเนี่ยก็คือจะเป็น คล้ายๆมี ที่นั่งเนาะอยู่ ที่ชายหาดนะคะ
บีนบีชอะไรหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรประมาณนั้นนะ
แล้วก็เป็นสีส้มด้วยนะ ดูดิว่ามันจะส้มขนาดไหน จะไม่มีที่นั่งนะคะ
เราก็ เดินผ่านร้านอาหารเม็ดทรายมานะครับ
มัน มีที่นั่งอยู่แค่
ตรงข้างหน้าหาดเขาก็จะเป็นคาเฟ่แบบนี้
มันมีที่นั่งอยู่แค่
โอ้ ดูจากรูปนี่
กระจึ๋งหนึ่ง
เก้าอี้เยอะเหลือเกิน
แล้วคนกำลังจับจ้องอยู่
จะได้นั่งไหมเนาะ
นั่นไง ไปเจ๋งไปนั่งดิ
อ่ะจะได้นั่งไหมเนาะเอาไปจองก่อนไป
แต่มันร้อนแหละแต่ว่าเราอยากนั่งถ่ายรูปเฉยๆ
เขาทำเหมือนตูตู้บีชที่ชลบุรีนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นสีส้ม ว้าว ว้าว
ยังไงพี่เข้ามาแล้ว
โตนะตอนนี้เรามาถึงที่ นี่แหละ อะไรนะเมสไซบีช
เมสไซบีช
เนี่ยดู พอเราใช้เลนส์ที่มันมีรูรับแสงกว้างปุ๊บข้างหลังมัน เบลอทีเดียวเชียวเลย
จ้ะ
หน้าเธอละมุนมาก จะบอกให้ดู
แล้วมันเหมือนตูดลิงไหมวันเนี้ย
ตูดลิงอะไรลิงมันละมุนตูดเด็กสิ นี่หน้าเธอละมุนมากบอกให้
ดีมากค่ะเล่นไหมคะพี่
ไม่ต้องหรอก นี่ออกแสงก็หน่อย พอยิ่งมันโฟกัสเจอหน้าคนนะมันจะยิ่งแบบดีแหละด้วยตัวกล้องด้วยนะ เดินหน่อย ให้ feel หน่อย
โอ้ยเย็นสบายมาก
เดินมาเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า feel ของมันนะก็คือ มันจะจับหน้าตลอดมันอยู่ที่การตั้งโหมดของกล้องนะแต่ว่าด้วยเลนส์อย่างที่บอกว่า F number มันผมใช้ f2 นะตอนนี้ มันก็เลยดูเบลอดีชอบ
ทุกคนอาจจะดูจากสีหน้านะคะว่ามันเย็นมากตอนนี้
เดินกลับที่พักไม่ใช่ที่พัก
นี่นะคะ นี่คือชื่อ
บอกเขาไปแล้ว
คาเฟ่ เป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะแต่งตัวผิดโทนหน่อย
คือโฟกัสเนี่ยเสียงเนียนเลย
สีแดง
แต่ว่ามีบางช็อตบางอันอาจจะหลุดโฟกัสมาหน่อยแต่มันก็ ถือว่าไวอยู่นะ
พอหรือยังคะ
เดี๋ยวนะครับคุณก้อยกลัวดำเหรออ๋อวันนี้เขาลืมเอากันแดดมา
คือวันนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลืมทุกอย่างค่ะ คือสำอาง ค่ะโอเคค่ะก็วิดีโอที่ถ่ายจากเลนส์
Z 40
ค่ะ
f 1.2
ก็ ใช่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะอย่าลืมนะคะไปสอยกันได้เลยนะคะราคาเบาๆสำหรับของ Nikon นะคะรับรอง เป็นเลนส์ที่อเนกประสงค์สามารถถ่ายได้ทุกอย่างสวยทุกอย่างนะคะ confirm ค่ะ
ครับสวัสดีครับเรากลับมาปิดคลิปกันในรถอีกครั้งแล้วนะครับคลิปเราส่วนใหญ่ก็จะปิดรถกันในคลิปนะครับ <laughs> ปิดคลิปกันในรถ <laughs> ไม่จริงๆแล้วมันจะมีอีกแมตช์หนึ่งของเราก็คือเราจะไปถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกก็คือจะถ่ายย้อนแสงเพื่อจะให้ดูว่าไอ้ตัวเลนส์ตัวเนี้ยมันเก็บแสง
ปิดคลิปกันในรถ <laughs>
ambient คือแสงรอบข้างอ่ะมันโอเคไหมซึ่งเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูว่าเวลาถ่ายย้อนแสงเป็นยังไงนะครับ ก็นี่แหละเป็นตัวอย่างของการถ่ายย้อนแสงซึ่งตัวอย่างที่เราให้ดูไปมันเป็นมาจากเลนส์ 24 120 f4 กับเลนส์ 85 f 1.8 นะครับของ Nikon ซึ่งถ้าเลนส์ตัวเนี้ย 40 มิล f2 เนี่ยคิดว่านะครับก็คือถ่ายออกมาได้เหมือนกันแน่นอนก็คือถ่ายย้อนแสงได้ถ่ายแบบแนว rim light ตอนพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยแล้วก็มีแสง ambient สวยๆแน่นอนแต่ว่า บรรยากาศตอนนี้ก็คือมัน2วันแล้วแหละก็คือมันมืดเพราะฝนมันครึ้มๆเพราะฉะนั้นเราก็
จะมาแล้ว
ไม่อยากทำตามนอกคอนเทนต์ของเราเนาะคือเราจะใช้แค่2วัน1คืนก็เลยไม่มีไอ้รูป ambient ให้ดูเท่าไหร่อ่ะ คราวนี้เราจะมาสรุปกันว่าเราไปใช้มา2วัน1คืนแล้วมันเป็นยังไงนะเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยก็คือไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอนเลยก็คือ ถ่ายออกมายังไงก็สวยคม ผิวนวล ข้างหลังเบลอร์ได้ใจ ท่านสาวๆทุกคนแน่นอน
หนุ่มๆต้องซื้อแล้ว
หนุ่มๆต้องซื้อ
<laughs>
ต้องเป็นที่รักของ แฟนของคุณแน่นอนถ้าคุณซื้อไปนะแน
ถ้าไม่มีแฟนอ่ะ
่ ก็จะได้แฟนไง
กิ๊กกิ๊ก โอเคโอเคโอเค
ซื้อมาก็ได้แฟน
แน่นอน
ถ่ายมาก็คือมีความคมมีความนวลข้างหลังเพราะว่า F มันตั้งแต่ F2 นะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แน่นอนแล้วเราจะเอาไปถ่ายในที่แสงน้อยอย่าง ถ่ายตอนกลางคืนเพื่อให้ได้โปเก้อะโปเก้ก็คือได้วงกลมสวยแน่นอน คราวนี้ ไอ้เลนส์40 มิลนะอย่างที่บอกว่าผมพูดตั้งแต่ตลอดทั้งคลิปเลยก็คือมันไม่ออก อึดอัดเกินไปไม่ดูแคบเกินไปถ่ายได้ก็คืออาจจะติด อาจจะดูออกวายๆก็ถ่ายได้นะเพราะว่าเหมือนกับถอยแค่ก้าวหนึ่งก็จะออกมาดูวายแล้ว
ไม่หันมันเหมือนเมื่อกี้เหรอ
เนี่ยประมาณเนี้ย แต่ถ้าสมมุติเข้าใกล้แฟนคุณนิดนึง ถ้าแฟนคุณ ไม่ผอมมากเท่าไหร่อาจจะดูอ้วนนิดหน่อยหนึ่งก็พยายามถอยมา1 ก้าวอย่างที่ผมทำให้ดูนะ อันนี้คือเรื่องถ่ายภาพนี่คือ สุดยอดแล้วไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลย คราวนี้มาเป็นเรื่องวิดีโอ ซึ่งผมตั้งใจซื้อเลนส์ตัวนี้แหละก็คือเพื่อจะเอามาถ่ายวิดีโอนั่นแหละครับเพราะว่าบางครั้งผมเอาไปถ่าย vlog ของผมถ่าย YouTube ของผมเนี่ยผมต้องเปลี่ยนจากกล้องมือถือเนี่ยตอนนี้เราใช้มือถือถ่ายอยู่นะ แล้วก็เวลาจะถ่ายรูปให้คุณก้อยก็ต้องมาเปลี่ยนเอากล้องหยิบขึ้นมามาถ่ายแบบนี้อีกซึ่งเราต้องพกทั้งไอ้มือถือและทั้งไอ้ที่จับมือถือกันสั่นอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็เลยคิดว่าเอาตัวเนี้ยมาถ่ายจะได้เบ็ดเสร็จห้อยคออันเดียวแล้วก็จะถ่ายรูปก็ได้ถ่ายวิดีโอก็ได้เนาะแต่พอเอาไปถ่ายวิดีโอแล้วจริงๆอ่ะโห วิดีโอดูแพงขึ้นมามากเลยเพราะว่า ข้างหน้าชัดข้างหลังเบลอแบบได้ใจก็เหมือนเราถ่ายรูปมันเลยนะก็จะเห็นได้แล้วว่าโอ้โหแล้วมุมอ่ะไม่ดูอึดอัดด้วยอย่างที่ผมบอกก็คือสรุปแล้วก็คือผมชอบนะเลนส์ตัวนี้ชอบมากไม่ใช่แบบซื้อมาแล้วยังไงคุณก็ต้องชอบยังไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคุณลองไปดูคลิปผมให้ละเอียดแล้วกันว่าเฮ้ยมันโอเคมันใช้ได้จริงๆกับราคา 8,790 บาทเองนะ
8,790 บาทย้ำ
ถูกที่สุดแล้ว
ต้องซื้อแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ถ้าซื้อแรกๆมีโปรนะผ่อน24 เดือน โอ้ <laughs> หนักเลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่างน้อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับอันนี้เป็นรายการอีกหนึ่งรายการในช่องของผมก็คือรายการมือลั่นนะครับ สอนในการถ่ายรูปถ่ายภาพแต่งภาพรีวิวของเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับก็เพิ่งมีอันนี้เป็นคลิปแรกๆนะครับก็คือซื้อมาใช้เองรีวิวเองนักเลงพอนะครับงั้นแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อน